สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูพัดศรีก็มีเพลงมาฝากอีกแล้วนะคะ เพลงนี้ก็คือเพลง แจ๊ะค่ะ เรามาร้องพร้อมกันสองรอบพร้อมกับข้อธรรมรินนะคะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ ตักน้ำแล้วมาล้างหน้าล้างซ้ายล้างขวาแล้วก็มาล้างแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ หยิบสบู่แล้วมาถูหน้าถูซ้ายถูขวาแล้วก็มาถูแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ หยิบหวีแล้วก็มาหวีผมหวีซ้ายหวีขวาแล้วก็มาหวีแจ๊ะเรามาแสดงท่าทางประกอบเพลง แจ๊ะกันนะคะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ ตักน้ำแล้วมาล้างหน้าล้างซ้ายล้างขวาแล้วก็มาล้างแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ หยิบสบู่แล้วมาถูหน้าถูซ้ายถูขวาแล้วก็มาถูแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ หยิบหวีแล้วก็มาหวีผมหวีซ้ายหวีขวาแล้วก็มาหวีแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ หยิบแป้งแล้วก็มาทาหน้าทาซ้ายทาขวาแล้วก็มาทาแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ หยิบแป้งแล้วก็มาทาหน้าทาซ้ายทาขวาแล้วก็มาทาแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ หยิบไดแล้วก็มาไดผมไดซ้ายไดขวาแล้วก็มาไดแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ ตักน้ำแล้วก็มาล้างหน้าล้างซ้ายล้างขวาแล้วก็มาล้างแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ หยิบสบู่แล้วมาถูหน้าถูซ้ายถูขวาแล้วก็มาถูแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ หยิบหวีแล้วก็มาหวีผมหวีซ้ายหวีขวาแล้วก็มาหวีแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ หยิบแป้งแล้วก็มาทาหน้าทาซ้ายทาขวาแล้วก็มาทาแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ หยิบใดแล้วก็มาใดผมใดซ้ายใดขวาแล้วก็มาใดแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ แจ๊ะแจงแจ๊ะ เพลงแจ๊ะก็จบลงนะคะ คิดได้หรือยังว่าแจ๊ะคืออะไร ครูพัดศรีจะเฉลยนะคะ แจ๊ะก็คือหัวไหล่ค่ะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพัดศรีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ